สวัสดีค่ะ พบกับงวดนี้รวย วันนี้เรามาคำนวณรู้ก่อนออกเต็งเลขเด็ดสองตัวล่างฟันเน้นๆชัวร์ๆสองสูตรง่ายๆย่อยๆค่ะ สูตรจะเป็นสองสูตรสูตรแรกจะเป็นสิบบนบวกกันสองครั้งบวกหลักพันบวกสิบล่างและบวกห้าคงที่ค่ะ สูตรที่สองค่ะจะเป็นสิบบนบวกกันสองครั้งบวกหลักหมื่นบวกหน่วยล่างสองครั้งและบวกสามคงที่ค่ะก่อนจะไปดูการคำนวณตรวจสอบความแม่นยำของสูตรฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะเพื่อที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆสูตรของเราบอกกันทุกรอบย้ำกันทุกงวดด้วยเป็นสูตรงวดต่องวดค่ะสูตรไหนที่มีเลขเข้าเราก็จะนำกลับมาคำนวณให้ทุกคนได้ตามลุ้นกันอย่างเช่นเคย อย่างสูตรนี้นะคะเข้ามาแล้วถึงสามงวดติดๆด้วยกันเลยทีเดียวค่ะเอาละค่ะเราก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะก็จะได้เป็น หก บวกหก บวกเจ็ด บวกศูนย์และบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบสี่ค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสี่นะคะส่วนที่สองค่ะจะได้เป็นหกบวกหก บวกศูนย์ บวกเก้าบวกเก้าและบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นสามสิบสามใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขสามค่ะและเลขเด็ดสองตัวล่างที่เราคำนวณได้ในสูตรนี้นั่นคือสี่สามค่ะก็เป็นตัวเลขนี้นะคะที่เข้าเต็มๆกับเลขเด็ดสองตัวล่างในงวดที่ผ่านมาสี่สามค่ะ เอาละค่ะเรามาคำนวณเต็งเลขล่างรู้ก่อนรวยก่อนในงวดที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดก็ทำการคำนวณตัวเลขให้ตรงตามสูตรเลยนะคะ ก็จะได้เป็น เก้า บวกเก้า บวกหนึ่ง บวกสี่ และบวกห้าคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้ค่ะจะได้เป็นยี่สิบแปดใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขแปดนะคะสูตรที่สองค่ะจะได้เป็นเก้าบวกเก้าบวกสี่บวกสามบวกสามและบวกสามคงที่ค่ะ ผลลัพธ์ที่ได้จะได้เป็นสามสิบเอ็ดค่ะใช้แค่เลขหน่วยก็จะได้เป็นเลขหนึ่งนะคะและเลขเด็ดสองตัวล่างแนวทางในการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขที่เราคำนวณได้ก็คือแปดหนึ่งค่ะแต่ถ้าใครอยากสลับตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็จะได้เป็นหนึ่งแปดค่ะตัวเลขทั้งหมดที่เราให้ไปเป็นเพียงแนวทางสำหรับการเลือกซื้อเท่านั้นนะคะตัวเลขอาจจะเข้าหรือไม่เข้าก็ได้ค่ะใครชอบตัวเลขไหนหรืออยากสลับจับคู่ตัวเลขหน้าหลังเพิ่มก็แล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยนะคะไอ้หลงทุกงวดค่ะว่าแต่ละสูตรแต่ละงวดที่แอดให้ไปจะมีตัวเลขที่เข้าหรือใกล้เคียงบ้างค่ะถ้าพลาดไปยังไงแอดต้องขอโทษขออภัยทุกคนกันไว้ด้วยนะคะแอดจะพยายามคิดสูตรเด็ดๆเต็งเลขเน้นๆสูตรงวดต่องวดไว้ทุกคนที่ตามลุ้นกันในทุกๆงวดเลยทีเดียวค่ะสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะที่จะไม่พลาดสูตรหวยใหม่หวยเด็ดๆกับช่องงวดนี้รวย